ไปดูที่ความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะของฟุตบอลลีกภูมิภาคกันบ้างครับจะไปดูที่สามทีมทั้งนรายูไนเต็ด ม.เกษมบัณฑิตแล้วก็ฉะเชิงเทราไฮเทค เอฟ ซี ครับ เริ่มกันที่สโมสรมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับโดยโค้ชปังสุวิทย์หวัดแท่นนะครับเฮดโค้ชได้บอกว่าตอนนี้ทีมไม่ได้เสริมผู้เล่นอะไรมากนักเพราะว่าไม่อยากปรับอะไรมากกลัวว่าถ้าเกิดปรับมากอาจทำให้ทีมแกว่งได้แต่ว่ามีข่าวดีครับได้ตัวหลักที่เจ็บมาแต่กลางเลกแรกหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้ในเลขสองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆหากมีการเสริมทัพจะเริ่มเสริมจากตัวเยาวชนขึ้นมาก็คือตัวในมหาวิทยาลัยที่ทีมนั้นคัดมาจากนักฟุตบอลที่ผ่านการเล่นให้กับโรงเรียนดังๆมาก่อนนะครับและถ้าเกิดจะมีการควักเงินเพื่อซื้อตัวครับจะเป็นนักเตะต่างชาติอย่างเดียวเท่านั้นซึ่งยังมองหาอยู่อีกหนึ่งตำแหน่งในกองหน้านะครับเพื่อพาทีมตะลุยเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ครับโปรแกรมต่อไปในลีกดิวิชั่นสองโซนกรุงเทพตะวันออกนะครับเกษมบัณฑิตนั้นจะเปิดสนามศูนย์ฝึกกีฬาหนองจอกพบกับบ้านบึงยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา สี่โมงเย็น ส่วนทีมฟอร์มแรงจากโซนภาคใต้อย่างนรายูไนเต็ดครับก็เสริมทัพนักเตะคนล่าสุดครับเป็นแข้งต่างชาติโควต้าเอเชียมุสตาฟาอาซัตซอยครับเป็นทีมชาติอัฟกานิสถานอายุ ยี่สิบสี่ ปีตำแหน่งกองกลางตัวรุกครับตอนนี้เล่นทีมชาติไปแล้ว สิบเก้า นัดยิงไป สอง ประตูแล้วก็ยังได้ดึงตัวครับสุไลมานอาแวกาจิเจ้าของฉายานานี่บางนาราอดีตลูกหม้อคนสำคัญครับกลับมาร่วมทีมบ้านเกิดในเลขสองสัญญายืมตัวจากกระบี่ เอฟ ซี ครับสุไลมานถือว่าเคยค้าแข่งกับทีมดังๆหลายทีมครับทั้งราชประชาบางกอก เอฟ ซี สงขลายูไนเต็ดนรายูไนเต็ดและก็ล่าสุดกับกระบี่ เอฟ ซี อีกด้วยครับพูดถึงทีมนราครับเป็นทีมที่มีเกมรับแข็งแกร่งมากเล่นไปแล้ว สิบเอ็ด นัดเสียไปเพียงแค่ สาม ประตูเท่านั้นโปรแกรมนัดต่อไปครับจะเป็นการเปิดเลขสองของโซนภาคใต้นราจะบุกไปเยือนตรัง เอฟ ซี ในสัปดาห์หน้าวันที่ เก้า กรกฎาคมเวลา หกโมงเย็นส่วนช้าง เอฟ เอ คัพรอบ สามสิบสอง ทีมครับนราจะออกไปเยือนนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ทีมแกร่งจากไทยลีกในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ครับ ขณะที่โค้ชต่อธเนศบุญลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมฉะเชิงเทราไฮเทค เอฟ ซี หรือว่าทีมปลากัดนักสู้ครับอันดับแปดของโซนภาคตะวันออกบอกว่าต้องการผู้เล่นผิวสีศูนย์หน้าอีกสักหนึ่งคนแต่ว่ายังคงไม่ตัดสินใจนะครับเนื่องจากหลายคนที่ติดต่อเข้ามายังคงมีปัญหาเรื่องเอกสารติดมาแทบทุกคนแต่ยังคงเชื่อมั่นกับขุมกำลังนักเตะที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับว่าลงไปสามารถช่วยกันทำประตูได้น่าจะยังเพียงพอและก็ดีพอกับการแข่งขันระดับลีกภูมิภาคอยู่ตอนนี้กับเลขสองครับประกาศนักสู้เสริมทัพมาแล้วสามรายด้วยกันจิรพัฒน์กามลเป็นโกจากสามิตรกบินบุรียูไนเต็ดธีรพลภักดีนิมิตรและศิริศักดิ์ร่มโพทองจากตราด เอฟ ซี และปล่อยตัวออกไปหนึ่งรายแต่ว่าเป็นคนสำคัญนะครับก็คือยูคูโบกิไปอยุธยาวอริเออร์เพียงแค่รายเดียวครับโปรแกรมต่อไปของโซนตะวันออกครับฉะเชิงเทราไฮเทค เอฟ ซี จะเปิดบ้านสนามเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเจอกับหนุมานชนะศึกสามิตรกบินบุรียูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้นะครับสามกรกฎาคมครับ